ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ เอ่อกำลังจะเดินทางไปโรงพยาบาลนะครับ ไปโรงพยาบาลนะครับวันนี้ โมเมนต์ว่าผมว่างว่าจะไปโรงพยาบาลนะครับเตะจอครับ สร้างเวียกกุดมือนะครับ อยู่อยู่สวนครูอามสองสามมือบ่เป็นหยังครับ บัดมามื้อนี้ว่าสิเข้าไปถ่ายทำคลิปดินอยู่สวนครูอามนิดๆหน่อยๆ เตะจอบ โอ้ย ถึงตีนนะครับ ตอนนี้ รู้สึกว่าปวดเลือดออกนะครับ กำลังเดินทางไปโรงพยาบาลครับครูอามครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับผม สงสัยมีความทั้งต้องการทางแพทย์สูงครับ
เออ
โอ้ยเนาะ
หน้ามืดนะฮะหน้ามืดหน้ามืด น่าจะมืดแล้วนะฮะตอนนี้
เอ้ย เลือดไหลดียิ่งกว่าน้ำยางอีกเนี่ย
คนยิ่งผอมนะครับ
อืม
โอ้ยอหย่างวะ
ยังว่า อีตอนเด็กนึกว่าเหยียบเปลือกยางครับ
นึกว่าเปลือกยางนะครับ ไปเบิ้งนะครับจอบอ่าเบิ้ง
ได้ได้เหยียบซ่า
จอบนะฮะ
<laughs> จอบ
ตาจระเข้พร้อมได้ก็จอบนี่
เอะ
เออ โอ้เจ็บครับพี่น้อง อ่ะเราไปโรงพยาบาลกันครับ สรุปครับ game over จัดไปสองเข็มนะฮะ